Among the planes exists the equilibrium, which I was made for.
ทีมเทพธิดาภูมิใจเสนอ Mobile Legends Bang Bang ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณอะตอมนะจ๊ะ ฮัลโหล สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีมเทพธิดา Channel ที่เดิมอยู่กับคุณอะตอมนะจ๊ะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Mobile Legends Bang Bang นะจ๊ะกับฮีโร่นี่เลย ฮีโร่ที่เราจะมารีวิวนี้ก็คือ Yve นั่นเองจ้า
Welcome to Mobile Legends!
เราไปเล่น Yve กันเลยนะ นางก็เป็นเหมือนแบบเผ่าอวกาศ มนุษย์อวกาศมนุษย์ต่างดาวมะนาวต่างดุษนั่นเองนะ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
นางเป็นศัตรูกับซิปไอ้นางไม่ซิปสิซิปอะไรหรอแซกแซกนะจ๊ะ
Smash them! All troops deployed! Initiate retreat!
ก็เหมือนแบบว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาตของแซกนั่นเองแบบเหมือนแบบตัวกำจัดแซกดังนั้น บทพูดของนางก็จะ เกี่ยวกับ
I am their natural enemy. That
Initiate retreat!
is inevitable.
ข้าคือศัตรูโดยธรรมชาติของมาพวกมันโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะนางก็จะเป็น
The creators would die, just like their creations.
Creators would die just like the creation ก็คือนางก็จะเป็นคนที่จะ จำกัด ไม่ใช่จำกัดอีกแล้วกำจัดนางแซกนั่นเอง
Civilizations rise and fall.
Civilizations rise and fall นะก็คือนางก็เป็นมนุษย์ต่างดาวนะ เหมือนแบบว่าคอยมาแบบ
The equilibrium has to be maintained.
เนื่องจาก The equilibrium has to be maintained นะ นางก็เป็นมนุษย์ต่างดาว เป็นสิ่งชีวิตต่างดาวที่สร้างขึ้นมา ว้าวได้ first blood ด้วย ก็คือสร้างมาเพื่อกำจัด แซกนั่นเอง
I am their natural enemy.
กำจัดแซกแซกซึ่งเป็นมนุษย์ต่างดาวเหมือนกันที่จะขยายพันธุ์ไปทั่วทั้งจักรวาลใช่ไหมแล้วก็เลยนางก็คือจะเป็นตัวกำจัดเพื่อสร้างสมดุลแห่งจักรวาลนั่นเองจ้า
That is inevitable.
จะเห็นว่านางก็เป็นแบบรูปลมเหมือนทรงเรขาคณิตนะ นางก็จะเกี่ยวข้องกับเหมือนแบบรูปทรงแนวระนาบอะไรต่างๆ นั่นเองค่ะมา skill หนึ่งของนางก็จะปล่อยนี่ครับ skill ได้ไกลมากเลยนะ skill หนึ่งก็คือปล่อยลูกพลังถูกไหม
The creators would die,
ที่ตรงจุดนั้นๆจุดนั้นๆแล้วก็ skill สองคือเหมือนแบบ
just like their creation.
skill ปล่อยพลังเป็นคลื่นระนาบ x y แกน x y ค่ะ แล้วก็ ultimate คือนี่ค่ะ
I am their natural enemy.
There's no escape ไม่มีทางหนีรอดหรอกนี่เห็นไหม
That is inevitable.
เหมือนตารางวาดกราฟนะกราฟระนาบแกน x y ไหมเออนี่ไง นี่ไงพื้นที่แบบนี่เป็นเหมือนวาดเหมือนพื้นที่แนวระนาบเนาะอ่ะ There is no escape. There's no escape. ไม่มีทางหนีรอดหรอกนะ ไม่มีทางหนีพ้น
The equilibrium has to be maintained.
To be main. There's no escape. นี่ไง skill สามนางเห็นไหมก็คือต้องยืน channeling
I do not seek truth.
ยืน channeling สามารถยกเลิกการไล่
I
skill ได้เนาะแล้วก็แต่ว่าเราสามารถปล่อยคลื่นพลังอุกกาบาตคลื่นพลังระนาบแกน
am the truth.
x y เนี่ยใส่ศัตรูได้ทำให้ศัตรู slow ด้วย
I am their natural enemy. That
นี่ไง skill หนึ่งคือแบบไกลมาก
me.
โอ้ปังปูปูปังปังปูได้อะ
Comes with great responsibility.
Great power come with great responsibility พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมภาระอันใหญ่ยิ่งนะจ๊ะ
The equilibrium has to be.
The equilibrium สภาพสมดุลหรือว่าดุลยภาพนางก็จะพูดกับ
I do not seek truth.
ลาดมาลาดค่ะ นางก็จะพูดเกี่ยวกับสมดุลยภาพสภาพสมดุล สมการดุลอะไรอย่างนั้นประมาณนี้เห็นไหม ความสมดุลอะไรอย่างเงี้ยสมการดุลไม่รู้เธอจำคณิตศาสตร์ไม่ได้แล้วไม่ได้เรียนนานละนะ ประมาณนั้นอะ skill 3ก็คือถือว่าเล่นยากแต่ว่าถ้าโดนศัตรูก็เจ็บนะนี่ไง
Has to be maintained.
The equilibrium has to be maintained นะสภาวะดุลยภาพต้องถูกดำรงไว้ แต่นางก็เป็นแบบนักรบ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกำจัด นางแซกนั่นเอง แซก
All I want to do is hunt them down.
There's no escape. All I want to do is hunt them down เห็นไหมคือสร้างขึ้นมาเพื่อ กำจัดนางแซกแล้วก็ตัวสกรอบของมันสตรอมตัวหนอนของมันหนอนนางแซกเห็นไหมไข่หนอนของนางแซกออกของตามเขานะ The equilibrium has to be maintained.
Hunt them down.
skill ก็สวยอ่ะเป็นม่วงๆนี่ไงนี่ unstoppable สู้แล้วจ้าถ้า skill 2ก็คือปล่อยมันแบบ
Great power comes with great responsibility.
คลื่นพลัง ชิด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  นี่ skill 1นี้คือถ้า คือแบบ skill ตรงไหนก็ได้ให้ที่อยู่ในระยะค่ะเธอปังปุอยู่นะ เนี่ยเห็นป่ะ skill ไกลมาก นางก็ถือว่าเล่นง่ายอยู่ แต่ skill 3เล่นยากนะถ้ากดไม่โดนคือไม่โดนอะไรเลยนี่ไง จิ๊บจิ๊บต้องแบบกดเอานิ้วจิ้มอ่ะ ให้ฝนตก ขึ้นพลังลูกระเบิดระนาดของนาง The equilibrium has to be maintained นี่ องค์ลงแล้วองค์ลงประทับร่างแล้วโคตรไล่ The equilibrium has to be maintained ถือว่าเป็นตัวที่เล่นโอเคอยู่แหละไต่แรงก็ปังอยู่ Is no escape นี่
Your team destroyed a turret.
เป็นตัวโป๊กลอยไปนะเป็นอากาศ โอ้โห last flicker หนีเอา flicker มาแล้ว flicker หนี วูคองมาแล้ว ร่างปลอม skill แกนระนาบไหมจิ๊ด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 ดูภาวะกลับบ้านก็เหมือนแบบบินกลับฐานแว ว
What I need to care is what I need to do.
What I need to care, what is what I need to do. ตีหลอดแล้ว Green Lord เอาไปลัดหลอดเขาเฉยเพื่อนตีตั้งนานนะเนี่ย This no escape นี่ไง เห็นไหมไม่โดนคือไม่โดนเลย skill ว้าว skill ultimate ศัตรูวิ่งหนีออกจากวง นี่แต่ skill หนึ่งนี้แบบเอาไว้ลัดสวยๆมาก เออ จบละจบละ หลอดมาแล้ว skill สองไปนะตอนแบบอยู่ในวง เออ ปังปุอยู่เอาความยิงคนโง่อยู่
All I want to do is
โอ้ Hunt them down victory ชนะไปแล้วค่ะ
Victory!
Victory ว้าวได้ดาวเฉยเลย MVP อีกต่างหากสวยๆ มาที่ จ้าก็จบแล้วสำหรับการรีวิว Yve และแปลบทพูดบางส่วนในวันนี้เป็นอย่างไรถูกใจหรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็ได้นะจ๊ะ
I see.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องกล่าวคำว่า bye bye จ้า
Shut down!
Great power comes with great responsibility.
Our turret has been destroyed.
All I want to do is hunt them down. The equilibrium has to be maintained.
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy.
Great power comes with great responsibility.
Mega kill!
There are countless
Killing spree!